ครับ
บิวกิ้นเหมือนใกล้วันเกิดแล้ว
ครับ
ปีนี้เหมือนประกาศงดรับของขวัญจากแฟนๆเลย
ครับ
เป็นอะไรเกิดอะไรขึ้น
ก็ จริงๆจริงๆ อยากตั้งใจทำมาสักหลายปีแล้วอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า ปกติทุกๆปีอะไรเงี้ยวันเกิดก็จะมีการเหมือนกับว่ารับของขวัญเป็น culture มาตั้งแต่สมัยที่อยู่นาดาวอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ผมรู้สึกว่าของมันเยอะหมายถึงว่าคนเอาของมาให้เยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีทั้งมีเงินด้วยมีของด้วยอะไรเงี้ยแล้วผมก็รู้สึกว่า คือเราก็ดีใจแล้วเราก็ซึ้งใจที่หมายถึงว่ามีคนแบบเขารักแล้วเขาก็ support เอาของมาให้เยอะอะไรเงี้ยแต่ผมก็รู้สึกว่ามันมี ของหลายๆอย่างมากที่เราตัวคนเดียวหรือครอบครัวเราหรือคนรอบตัวอะไรเงี้ย มันอาจจะใช้งานใช้ประโยชน์จากของได้ไม่เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยรู้สึกว่า ปีนี้แบบ ไม่อยากรับของแล้วอยากจะให้เหมือนกับว่าให้ถ้าคนจะเอาเงินไปซื้อของคนจะเอาเงินอะไรอย่างเงี้ยเอาแบบเอามารวมกันแล้วก็ไปบริจาคดีกว่าอะไรเงี้ยไปบริจาคสภากาชาดให้เหมือนกับว่าให้มันเกิดประโยชน์กับสิ่งที่ทุกคนแบบส่งมาดีกว่าอะไรเงี้ยครับ
ก็เหมือนเป็นการทำบุญไปด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออ
ใช่ครับเพราะจริงๆแล้วปกติหมายถึงว่าเงินที่แฟนๆเขาให้มาอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เขาก็จะให้มาในรูปแบบของแบบ ช่อดอกไม้หรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ยซึ่งปกติอะก็จะรวบไปทำบุญอยู่แล้วเดี๋ยวก็ดีเลยอันนี้ไม่ต้องแกะแล้วก็ให้ตรงไปทางนู้นเลยแล้วก็เหมือนกับว่าร่วมทำบุญด้วยกันช่วยเหลือผู้ป่วย
อยู่แล้ว
แฟนๆทราบข่าวแล้วแฟนก็ชื่นชมกินเพราะว่าใช้ชื่อเสียงตัวเองในการส่งต่อให้กับคนอื่นด้วย
มะเร็งเงี้ย ครับ ขอบคุณครับ
เออ
เป็นผู้ป่วยมะเร็งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืม
ครับ
ทำไมถึงอยากเลือกตรงนี้อะ
เออทำไมถึงเลือก
ถ้าไม่อยากจะช่วยเหลือกลุ่มผู้ป่วยมะเร็ง
กิน
ผมว่ามะเร็งมันเป็นโรคที่ จริงๆทุกๆโรคเลยนะแต่ผมว่าหมายถึงว่าเราอาจ จะ เวิร์กช็อปกับการทำหลานม่ามาอะไรเงี้ยเลยได้มีความรู้เกี่ยวกับโรคมะเร็งอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นโรคที่ทรมานนะทรมานแล้วก็หมายถึงว่ามันเวลาคนจะไปคีโมทีไปทำอะไรทีมันทำลายทั้งแบบมันแบบมันเหนื่อยมันทำลายร่างกายแล้วมันแบบมันเหมือนกับว่ามันต้องใช้ทั้งพลังกายพลังใจเยอะอะไรเงี้ยผมว่าคนที่ป่วยเป็นมะเร็งเขาต้องสู้กับอะไรหลายๆอย่างแล้วก็สู้กับตัวเองสู้กับโรคร้ายอะไรเงี้ยเขารู้สึกว่า ใครที่ถ้าเรามีโอกาสได้ต่อยอดหรือว่า เอาเงินส่วนนี้ไปช่วยคนที่ เป็นโรคมะเร็งอะไรเงี้ยผมว่าก็ดีเหมือนกับว่าสร้างโอกาสที่ดีให้กับเขาอะครับ
หมายถึงเหมือนแค่ประกาศวันเดียวแฟนคลับก็ร่วมไปทำบุญกันเยอะแล้วตอน
ดีเลยครับเยี่ยมเลยครับครับ
นี้เป็น
กิน
ก็เริ่มมาแล้วครับ
มันเกี่ยวได้ไหมกินกับการที่กินเคยไปบริจาคต่างๆหลายๆที่แล้วรู้สึกว่ามันได้ใช้ประโยชน์จริงๆจากสิ่งที่เรามอบให้เหมือนกัน
ก็ใช่ใช่ครับก็ผม ส่วนใหญ่ถ้าผมทำแบบบริจาคอะไรเงี้ยผมก็จะบริจาคกับโรงพยาบาล เสียส่วนใหญ่อะไรเงี้ยแล้วก็ปีนี้แบบวันเกิดวาระวันเกิดพอดีก็เดี๋ยวผมก็จะร่วมบริจาคไปด้วยแล้วก็เหมือนกับว่าชวนทุกคนบริจาคด้วยกันแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นก้อนนี้ส่งให้ทางสภากาชาดไปอะไรเงี้ย
เป้าหมายไหมคะคิดว่าอยากจะได้ยอดถึงเท่าไหร่
ไม่มีเลยครับ <laughs> ไม่มีเลยครับตาม
จิตศรัทธา
แรงศรัทธาจิตศรัทธาเลยครับผมเอาที่แบบทุกๆคนแบบ happy เท่าไหร่ก็ ตามนั้นเลยครับ
นอกจากการทำบุญแล้วกิจกรรมล่ะแฟนๆเขาบอกว่าก็อยากจะมาแสดงความยินดีกับกินด้วยเหมือนกันนะกับแบบ
ครับ
วันเกิดอะไรแบบเนี้ย
ก็เดี๋ยวจะมีรวมพลเดี๋ยวจะมีรวมพลหมายถึงว่ามาเจอกับแฟนๆมาขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวผมคิดว่าน่าจะมีเข้าไปที่สภากาชาดอะไรเงี้ยแบบ
รวมพลประกาศ
ส่งมอบอะไรอย่างเป็นทางการอะไรเงี้ยแต่ก็คิดว่าคงมีโอกาสได้เจอกันแล้วก็ได้คุยกับแฟนๆครับ
ของขวัญนี่คือไม่ใช่จากแฟนๆแล้วคนใกล้ชิดล่ะสามารถรับได้ไหมเปิดรับได้ไหมแบบอยากจะมอบให้เพื่อนเอยอะไรเอยอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ ของขวัญจากคนใกล้ชิดเหรอจริงๆก็ ให้ได้แต่หมายถึงว่าผมก็รู้สึกว่าไม่จริงๆผมว่า ผมมีโอกาสที่ดีแบบเยอะแล้วอะไรเงี้ยผมมีโอกาสที่ดีเยอะแล้วตลอดเวลาที่ผ่านมาอะไรเงี้ยหมายถึงว่าจริงๆแล้วแค่ ยัง keep connect กันไปกินข้าวกันส่งความรู้สึกดีๆให้กันผมว่าแค่นี้ก็พอแล้วอะ
แต่ว่าปีนี้พี่จะถามคำถามมาได้แล้วว่าปีนี้กินอยากได้ของขวัญอะไรถูกไหม
ฮะ ใช่ผมไม่ใช่ผมไม่อยากได้อะไรอะไม่อยากได้อะไรเลยหมายถึงว่ารู้สึกว่าอยากใช้เวลา กับคนที่เรารักกับคนดีๆรอบตัวอะไรเงี้ยผมว่าแค่นั้นรู้แล้วก็แบบเรามีความสัมพันธ์ที่ดีมี ช่วงเวลาที่ดีอะไรเงี้ยผมว่าอันนี้คือของขวัญที่แบบดีที่สุดฮะ ฮะ
แฟนๆคิดถึงงานแสดง
ฮะ
ปีนี้จะมีอีกไหมฮะสำหรับมีโปรเจกต์บ้างไหมงานแสดง
ปีนี้ ไม่น่าจะมีแล้วครับเพราะว่ามันจะสิ้นปีแล้วอะไรเงี้ยก็คิดว่า ไม่มีแล้วก็ไม่ยังไม่มีใครติดต่อมาด้วยอะ
อันนี้คือถามจริงไม่มีโปรเจกต์ติดต่อมาเลยสำหรับเรื่องงานแสดง
ไม่ มีเขามีเช็คมีแบบเหมือนทำมาแยบๆอะไรเงี้ยครับแต่ว่าหมายถึงว่าส่งมาแบบ เป็นทางการอะไรเงี้ยก็ยังไม่มีนะยังไม่มี
จริงๆมันเกี่ยวกับว่าเราต้องการพักด้วยไหมกินเพราะว่าแบบที่ผ่านมามันก็เยอะๆเหมือนกัน
อะไรนะครับ โอ้ผมก็พักมานานแล้วเหมือนกันนะ <laughs> ผมก็พักมานานแล้วนะจริงๆโอ้โห
คือเรา
ตั้งแต่ซองแดงนี่ผมถ่ายตั้งแต่ก่อนไปเรียนอะไรเงี้ยก็ปีกว่าแล้วปีกว่าแล้วก็ พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วฮะใช่ครับพร้อมแล้ว
รางวัลสุพรรณหงส์การันตีแบบนี้บทหลังจากนี้มันจะต้องมีการ
ใช่มันงานในการรับงาน
คัดเลือกแค่
ฮะ
มันต้องคิดมากขึ้นไหม
ไหนอะ
ก็ไม่ได้คิดมากเลยครับแค่รู้สึกว่าหมายถึงว่าถ้าโปรเจกต์มันเป็นโปรเจกต์ที่มันน่าสนใจแล้วผมว่า ผมจะใช้คำว่าผมจะคุยกับทีมงานของผมอะไรเงี้ยผมจะชอบพูดว่าอยากหางานที่มันแบบ ปลุกไฟอ่ะแบบ เร้าใจอ่ะงานที่แบบเรารู้สึกว่า เราแบบเราเห็นบทเราเห็นไอเดียเราเห็นคนทำงานแล้วหมายถึงว่ามันอยู่ใน pacing เนี้ยมันอยู่ใน pacing ของการที่แบบเรามาสร้างงานดีๆกันเรามาทำงานที่เรารู้สึกว่า เราใช้ passion ลงไปกับมันแบบเต็มที่แล้วมันปลุก มันเป็นไอเดียที่มันปลุก motivation ในใจเราได้อะไรเงี้ยผมอาจจะมองหาอะไรแค่นั้นมั้งครับ
ทิศทางของงานมันเกี่ยวว่ามันต้องไกลไปแบบระดับโลกหรือว่าไปแบบ
ไม่เลยครับ
รู้สึก
ไม่เลยครับผมว่าจริงๆมันเป็นอะไรก็ได้ที่แค่ทำให้เรา ตื่นเต้นกับมันน่ะอยากจะเล่นมันน่ะผมว่าแค่นั้นเองครับแค่นั้นเอง
แต่ตอนนี้คืองานเพลงอาจจะต้องมีต่อไปใช่ไหมพี่
งานเพลงก็มีครับมีครับมีเรื่อยๆตอนนี้ก็กำลังพยายามทำ เพลงปิดอัลบั้มแรกตอนนี้ที่กำลังจะทำให้เสร็จแล้วก็ พอจบอัลบั้มก็ ขึ้นอัลบั้มใหม่แล้วก็อาจจะมี เดี๋ยวบอกครับ <laughs>
มีคอนเสิร์ตไหม จะมีคอนเสิร์ตเป็นอัลบั้มไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยพี่กิน่
เดี๋ยว อา เดี๋ยวรอติดตาม <laughs> ฮะ
เริ่มมีพิรุธ
ฮะฮะ ฮะ
วงเวอร์ชัน2จะมี
เออมาค่ะเออหลายคนถามหาบงเวอร์ชัน2
อะไรนะฮะ บงเวอร์ชัน2เหรอ ก็ เดี๋ยวรอติดตามนะ <laughs> อาจ จะมีอะไรเงี้ยเพราะว่าก็
อ่า
อันเดิมมันเริ่มแบบ
อ่าใช่มันใช้งานมานานแล้วใช้งานมานานแล้ว
ถึงเวลาของมันแล้วแล้วก็จริงๆแล้วผมว่าเวลาจะทำวงมันต้องมีวาระของมันครับใช่
ล่าสุดหลายคนโฟกัสตอนที่ไปเที่ยวพักผ่อนที่ทะเลทราย
ฮะ
มันมีภาพออกมากับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เออเป็นไงครับพี่กิ้นมันว่าได้รับผลกระทบอะไรบ้างไหมครับ
ก็เพิ่งเห็นผมก็งงๆนิดนึงเลยงงนิดนึงมากกว่าเพราะจริงๆแล้วมันไม่ ได้มีอะไรอะไรเงี้ยเพราะผมว่าผมไม่ได้ปิดบังอะไรอะไรเงี้ยแล้วผมก็คิดว่ามันก็ไม่ได้มันก็เป็นการไปเที่ยวกับเพื่อนแบบปกติทั่วไปไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องอะไรที่ผมแบบคิดด้วยซ้ำอะไรเงี้ยก็แค่เหมือนถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ไปอะไรเงี้ย
กลายเป็นว่าคนจับตา
จับตาเรื่องความ
ฮะ
กับพีพี
สัมพันธ์พี่
ว่าห่างกันหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ กับพีพี
เออ ใช
ด้ว่ ย
เพราะว่าเรามีแฟน
ก็ อ๋อไม่มีแฟนไม่มี <laughs> แฟนไม่มีคนนั้นเป็นเพื่อนผมตั้งแต่ปีหนึ่งที่มหาลัยแล้วก็เป็นเพื่อนที่อยู่ที่ไปเรียนอังกฤษอยู่ในแก๊งเดียวกันอะไรเงี้ยก็พอดีเป็นช่วงแบบ gap ว่างๆก็เลยไปเที่ยวกันอะไรเงี้ยเห็นใจเขาเนี่ยเขาโดนแบบ
เออ
ออกทรงออกสื่ออะไรเงี้ยปกติเขาแบบเก็บตัวอะไรเงี้ยครับผม
เออ ได้คุยขอโทษเขาบ้างไหมฮะ
ก็มี
โดน
พิมพ์ไปขอโทษมีพิมพ์ไปขอโทษเลยก็เกรงใจเขามากกว่าอะไรเงี้ยว่าเหมือนกับว่าโดนเชื่อมโยงไปแล้วก็หมายถึงว่าเดี๋ยวมันจะต้องมี DM อะไรเข้ามาอะไรเงี้ยก็สงสารเนาะเนี่ยแต่
ตัวเขางงไหมพี่กิน
เขาก็ผมว่าเขาก็คง
ชินไปแล้ว
งงงงบ้างแหละแต่ผมว่าคนที่อยู่รอบๆตัวผมอะไรเงี้ยผมว่าเขาก็ จะค่อนข้างเข้าใจ culture อยู่ประมาณนึงครับ
แล้วเขาได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้เยอะไหมเหมือนมีคนเข้าไปถล่ม
ก็ มีบ้างครับมีบ้างมีบ้าง
โอเคไหมหรือว่าเขาก็แบบไม่โอเค อยาก
ผมว่าพูดว่ายังไงอ่ะคนที่เขาไม่ได้เป็น Public Figure อะครับหมายถึงว่าอย่างเราอะไรเงี้ยเราอาจจะคุ้นชินกับการที่มันมี มี DM หรือมีคอมเมนต์หรือว่ามีการพูดถึงอะไรต่างๆมีการเขาเรียกว่า วิจารณ์ทั้งในเชิงบวกแล้วก็เชิงลบอยู่เป็นปกติอะไรเงี้ยแต่ผมว่าคนที่เขาอย่างเพื่อนผมเงี้ยเขาก็เป็นคนธรรมดาเก็บตัวทั่วๆไปอะไรเงี้ยผมว่าเขาก็อาจจะมีช็อกนิดนึงกับการที่อยู่ดีเขากลายเป็นเป้าที่สังคมให้การสนใจอะไรเงี้ยแล้วมันอาจจะมาใน direction ที่ บวกหรือไม่บวกอะไรเงี้ยผมว่าเขาก็อาจจะงงช็อกน้ำนิดนึงครับ
แต่ตัวพี่กินต้องลำบากขึ้นในการที่จะต้องวางตัวเองว่าเอ้ยจะ
ฮะ
เข้าใกล้ใครแทบจะไม่ได้เลย
จริงๆผมก็คิดว่าหมายถึงว่าคนที่อยู่รอบตัวผมอะมันเป็นเหมือนสิ่งที่มันตามมาแหละหมายถึงว่ามันเป็นผล ของสิ่งที่เราเป็นอะแล้วหมายถึงว่ามันก็การที่ใครมาอยู่รอบๆตัวเราอะไรเงี้ยบางทีในบางบริบทมันก็อาจจะถูก เกิดการชี้นำให้มันไปสู่ความเข้าใจหรือว่ากลายเป็นเป้าสังคมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมว่า มันก็เป็นความยากของผมเหมือนกันอะไรเงี้ยซึ่ง เวลาเราจะไปมีเพื่อนมีอะไรบางทีแบบเอ้ยอย่าถ่ายนะเว้ยเฮ้ยอย่านั่นอย่านี่อะไรเงี้ยผมก็เกรงใจเขานะอยู่ดีแบบบางคนบางทีเพื่อนแบบไปเที่ยวอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแต่เราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าก็ให้เขาทำอะไรก็ทำไปอะไรเงี้ยแต่ปกติผมก็ นานๆจะโพสต์ IG สักทีหนึ่งแบบสักเดือนหนึ่งผมจะโพสต์ไลฟ์สไตล์สักทีหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็พอโพสต์มาก็ แจ็คพอตแตก
<laughs> กลายเป็นประเด็น
<laughs> แจ็คพอตแตก ฮะ
กับอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนจับว่าเราห่างกับพีพีไปอะไร
ฮะ ครับ ครับ
เชื่อมโยง
มีปัญหา
ฮะ
เขา
กันหรือเปล่า
ข่าวนี้
โยงมาจาก
ฮะ
ไปโยงกับอีกประเด็นหนึ่งว่าแบบเราห่าง
ครับ
นี่เป็นสาเหตุถึงความห่าง
ฮะ
หรือเปล่า
ไม่ครับไม่เกี่ยวกันเลยไม่เกี่ยวกันเลยเพราะว่า เรื่องผมกับพีพีอ่ะจริงๆ อย่างที่ผมบอกจริงๆหมายถึงว่าช่วงที่ผ่านมาอะไรเงี้ย ทุกคนอาจจะคิดว่าเอ้ยเราเห็นภาพเราอยู่ด้วยกันเยอะทำอะไรด้วยกันเยอะอะไรเงี้ยเพราะจริงๆแล้วช่วงปีที่แล้วอ่ะมันมีตัว Red Project ที่มันมีทั้งหนังแล้วก็มีทั้งคอนเสิร์ตที่หมายถึงว่ามันก็มี process หรือมีอะไรต่างๆมากมายที่มันต้องทำด้วยกันอะไรเงี้ยตั้งแต่การถ่ายหนังการเตรียมตัวถ่ายหนังการประกาศโปรเจกต์อะไรกันมาพอหนัง on ปุ๊บมันก็จะมีการ PR มีการไปออกรายการทำนั่นทำนี่ด้วยกันอยู่ในสื่อด้วยกันทำงานด้วยกันอยู่ตลอดอะไรเงี้ยรวมถึงคอนเสิร์ตมันก็เกี่ยวเนื่องแล้วมันก็ต่อกันมาตลอดทั้งปีที่แล้วอะไรเงี้ย แต่ผมว่าหมายถึงว่าจริงๆตอนนี้ มันจบ Red Project แบบยังเป็นทางการแล้วเนาะหมายถึงว่า จบหนังไปแล้วจบคอนเสิร์ตไปแล้วอะไรเงี้ยซึ่งผมว่ามันก็เป็นช่วงเวลาของมันที่ทั้งพีพีแล้วก็ผมอะเราก็ต่างมีไอเดียหรือว่า มี สิ่งที่เราอยากจะทำในมุมของการเป็น ตัวของเราเองอะไรอย่างเงี้ยการเป็นศิลปินหรือว่าการทำงานแสดงอะไรอย่างเงี้ยผมว่าพีพีเขาก็คงมี direction แล้วก็มีไอเดียมีอะไรของเขาอะไรเงี้ยผมก็มีของผมอะไรเงี้ยซึ่งผมว่าปี ปีเนี้ย ไปถึงปีหน้าผมว่าไม่ได้แปลว่าเราจะไม่เจอกันเลยนะผมว่ามันยังมีเหตุที่
จะได้เจอกัน
มีอะไรที่เราต้องเจอกันอะไรอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆแต่ว่าหลักๆผมคิดว่า direction ของทั้งคู่มันจะออกมาในทิศทางของ
เป็นงานเดี่ยว
โซโล่มากกว่าครับผม
แต่ช่วงหลังๆก็เจอกันอยู่บ้าง
เจอครับเจอบ้างเจอตลอดครับใช่ใช่
เออเจอกันบ่อย เออเวลาเจอเรามีโอกาสได้พูดคุยกันบ้างไหมว่าเออถึงเรื่องกระแสอย่างนี้ที่แบบเอ้ยหลายคนจับตามองเรื่องความ
ไม่ถึงเรื่องนี้เหรอครับเรื่องทะเลทรายเนี่ยเหรอหรือว่า
เรื่องความสัมพันธ์ว่าเออดูห่าง ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เรื่องหลายๆคนจับว่าเราห่างกันอะไรอย่างเงี้ยทะเลาะกัน
การอะไรเงี้
อ๋อ
หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีคุยบ้างแต่ผมว่า ก็จริงๆก็ไม่ได้คุยอะไรมากอะไรเงี้ยเพราะผมรู้สึกว่ามันก็เป็นพูดยังไงอ่ะ มันก็เป็นสิ่งที่มันอาจจะ เราอาจจะคุ้นชินกับมันไปแล้วอะไรเงี้ยหมายถึงว่าบางทีแบบ ช่วงนี้แบบไม่ทำไมไม่ได้คู่กันอะไรเงี้ยผมว่ามันก็มีสิ่งนี้เข้ามาเรื่อยๆอยู่ตลอดเวลาที่ผ่านมาอยู่แล้วแล้วก็ผมว่าเราต่างรู้ด้วยกันมั้งว่าตอนนี้หมายถึงว่าเขากำลังโฟกัสกับอะไรอยู่เรากำลังโฟกัสกับอะไรอยู่แล้วก็มันเหมือนมันไม่ได้มีอะไร ที่ต้องจูนกันในเรื่องนี้ครับ
ยังไม่มีปัญหาที่ต้องมานั่งจูนกันเพราะเรารู้ต่างรู้
ใช่ใช่ครับ
position ของตัวเองอยู่
ครับใช่ครับ
อ่ะโอเค ขอบคุณคร
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบัคุณครับเฮ้ยวันนี้เป็นสัมภาษณ์จริงจังเหรอเนี่ยตายแล้วโอ้โห
บ